คุณผู้ชมครับผมมีบทสัมภาษณ์หลังเกมของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่าง SCG Muangthong United กับทีมปลาทูคันนองสมุทรสงคราม FC มาฝากนะครับมีทั้งบทสัมภาษณ์ของพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิวคนที่ยิงประตูไกลแสนสวยและก็ท่าดีใจทำไมต้องวิ่งไปหาแบ็กอาทิตย์ดาวสว่างทุกครั้งที่ทำประตูได้ในสกู๊ปนี้มีคำตอบรวมไปถึงพูดคุยกับกัปตันโก้ดัสกรทองเหลานะฮะการขึ้นเกมจากผู้เล่น3คนแล้วก็เป็นประตูสวยงามมากๆเลยล่ะครับ รวมไปถึงเจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขนะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของทางยามาฮ่าและเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ทำประตูที่ 4 ในสีเสื้อ SCG Muangthong United ให้กับตัวเองได้เรียกว่าช่วงนี้ขาขึ้นจริงๆนะครับสำหรับสราวุธมาสุขและที่สำคัญพูดคุยกับพี่การนะครับผู้จัดการทีมสโมสร SCG Muangthong United ของเรานะฮะถึงความพร้อมในการเจอกับทีมสุพรรณบุรี FC ในกลางสัปดาห์แล้วก็วิธีการเล่นแท็กติกการเล่นในวันนี้หลายต่อหลายคนอาจจะบ่นว่าทำไมช่วงท้ายๆถึงเพลาเกมลงแล้วก็ทำให้ทีมปลาทูคะนองสมุทรสงครามไล่มาได้1ลูกนะครับซึ่งพี่การมีคำตอบในสกู๊ปนี้ครับ
ลูกแรกใน GPL แต่เป็นลูกที่2ในฤดูกาลนี้ฮะเป็นลูกสูตรที่เตรียมไว้หรือว่าเป็นลูกที่ซ้อมไว้ฮะ
ก็ตามจังหวะมากกว่าครับ แล้วก็เปลี่ยนโยกคืนมาก็ยิงตามจังหวะครับครับผม
ครับ จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วยิงได้ในลักษณะนี้กับชลบุรีแล้วก็วิ่งเข้ามาหาแบ็กอาทิตย์คือสัญญากันไว้ก่อนล่วงหน้าคราวนี้สัญญาว่าอะไรฮะ
ไม่ได้สัญญาครับ มันชอบดูถูก
เอามาทำดู
ว่ายิงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยบอกเออเดี๋ยว ถ้าพี่ยิงก็มาขัดรองเท้าให้หน่อยละกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยวิ่งมา
ก็เลยครับ
ครับก็วันนี้ปะทูเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าเขาจะเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆกีฮูเบิร์ตก็สามารถทำประตูไล่ขึ้นมานะ
ครับก็ เราตัวมากกว่าแล้วก็ เราก็พยายามจะปิดเกม 2-0 ก็คือเราก็
ครับ เพราะเรามีเกมกลางสัปดาห์ด้วย
พยายามจะปิดเกมแล้วก็
ใช่
save กำลังด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เลยเปิดโอกาสให้เขาได้เล่นแต่มันก็เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้ว ก็เสียดายที่เสียไป1ประตูครับก็ต้องชมปาทูวันนี้ก็เล่นได้ดีครับผมก็ เป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งผมว่า
ครับแต่อย่างน้อยก็คือได้3คะแนน
ครับนั่นก็ ไม่รู้ก็เหนือสิ่งอื่นใดมันก็คือได้3 คะแนน
แต่ไม่ค่อยพอใจฟอร์ม
ครับก็มันก็ ไม่พอใจฟอร์มอยู่แล้วมันก็ต้อง พัฒนากันอีกมันก็ต้องเล่นให้ดีขึ้นครับ
ครับ ไม่เป็นไรฮะเพราะยังมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่
ครับก็ขอบคุณกองเชียร์ครับเหมือนที่ตามเชียร์เหมือนเราเหมือนเดิมครับ ก็ <laughs> ถึงแม้จะเล่นไม่ได้ถูกใจบ้างเงี้ยแต่ว่า ก็ คิดซะว่าเราได้3แต้มเนี่ยครับก็จะได้เชียร์บอลสนุกครับผม
เป็นหลัก นะ จังหวะที่ทำประตูลูกที่2เนี่ยขึ้นเกมกันเพียงแค่3คนมีโก้มาริโอแล้วก็สลาวุธมาสุขนะพอใจฟอร์มไหม
ก็สำหรับ ทั่วๆไปนะครับในฟอร์มการเล่นวันนี้ผมก็คิดว่านักเมืองทองก็พยายามเต็มที่แล้วผมคิดว่าเมืองทองก็กลับมาแล้วบอลเท้าสู่เท้าของเราแม่นยำขึ้นแล้วก็ เรามีเกมรุกที่ถือว่าเฉียบคมเลยก็ว่าได้ในลูกที่2มันอาจจะเป็นโชคช่วยด้วยว่าต้องชมทุกคนที่ช่วยกันเล่นถึงเขาจะเล่น10คนแต่เขาก็ทำผลงานได้ดีแต่เราก็พยายามเต็มที่แล้วผมว่า3คะแนนเท่านั้นที่เราต้องการแล้วก็ทำได้จริงๆ
ครับเกมนี้อาจจะเห็นเพาลงมาบ้างเพราะว่ากลางสัปดาห์ต้องเจอสุพรรณนะฮะก็หวังว่าแฟนคลับจะเข้าใจ
ก็วันนี้ก็มันมีแมตช์กลางสัปดาห์ด้วยและเป็นแมตช์ใหญ่ด้วยกับสุพรรณบุรีเราต้องออกไปเยือนเขาผมว่า ทางนี้นะโค้ชก็ได้เตรียมไว้แล้วว่าเราอาจจะ เพาเป็นบางจังหวะแล้วก็ลุกเป็นบางจังหวะแต่ผมเชื่อว่า3แต้ม แฟนบอลก็น่าจะมีความสุขนะครับแล้วก็แมตช์หน้าเนี่ย3แต้มเท่านั้นที่เราต้องการในการไปเยือนสุพรรณเป็นเกมที่ยากลำบากแค่ไหนผมเชื่อว่านักเตะทุกคนพร้อมที่จะไปเก็บ3แต้มจากสุพรรณบุรี
ครับแต่วันนี้ก็ต้องให้เครดิตของปลาทูด้วยเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ก็สู้จนเอา1ลูกคืนมาได้
ก็ต้องยอมรับครับว่าทีมปะทูเนี่ยเป็นทีมเขา
แพ้ยาก
เป็นทีมที่สู้จริงๆทุกคนเนี่ยถึงเขาจะเล่น10คนแต่เขาพยายามสู้แล้วเขาก็ทำได้1ประตูก็ถือว่าเขาเตรียมทีมแล้วก็ทำผลงานได้ดีวันนี้ก็อย่างน้อย ก็ถือว่าเราก็ได้3แต้มก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจพวกเราตลอดทั้งเกมครับ
ตามไป แล้วก็วันพุธนี้
วันพุธนี้ครับสุพรรณครับก็ไม่ไกลนะครับก็อย่างน้อยก็ไปให้นั่นที่นั่งให้เต็มที่นั่งที่สุดที่เขาให้เรานะครับก็ผมหวังว่าทุกคนจะไปเชียร์ที่
ใช่
สุพรรณบุรี
ถ้ามองในแง่ของรูปสกอร์อาจจะไม่พอใจแต่ผลของ3แต้มถือว่าโอเคมันมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ทำให้ต้องเพลาเกมลงใช่ไหมครับพี่กลาง
ใช่ครับก็ต้องหมุนเวียนผู้เล่นนะครับก็นักเตะที่ไม่ได้ลงก็ต้องลงไปเล่นยืดเส้นยืดสายด้วยก็เป็นการดีแล้วก็ได้ทดสอบศักยภาพหลายๆคนนะครับอย่างวันนี้ปาร์คก็ลงไปก็ทำให้เห็นว่าทำได้ดีมากนะครับในเกมหนึ่งแล้วก็อีกหลายๆตำแหน่งครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดีนะครับครึ่งหลังเริ่มจากเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงไปเยอะก็เป็นธรรมดาที่ว่าบอลก็ไม่ได้เคลื่อนไปอย่างที่เราต้องการก็เลยกลายเป็นที่มาของกลายว่าเป็นชนะแค่ 2-1 ซึ่งจริงๆอย่างในครึ่งแรกที่เราน่าจะได้เราก็เห็นอยู่มีโอกาสถึง 5-6 ครั้งด้วยกันที่เราน่าจะได้แต่ก็อย่างนี้บอกครับว่าฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าผู้เล่นสำรองลงไปก็ ทำผลงานได้ดีครับ
กังวลในแนวรุกไหมครับตอนนี้แนวรุกเหมือนจะทำประตูกันไม่ค่อยได้
ไม่นะครับไม่นะครับว่าคือสร้างสรรค์โอกาสได้ขนาดนี้ขึ้นอยู่แค่การจบแค่นั้นเองเพราะนั้นหมายถึงว่าฟุตบอลเนี่ยยิ่งมีโอกาสเยอะเปอร์เซ็นต์ในการได้มันก็ยิ่งสูงนะครับจะยิงสัก10ลูกแต่ยิงเข้าสักลูก2ลูกโอเคเป็นเรื่องที่ต้องไปปรับปรุงแต่ถามว่าเราสร้างโอกาสได้ขนาดนี้แสดงว่าแนวรุกเรามีประสิทธิภาพมากในการรุก
ครับเกมกลางสัปดาห์ครับถือว่าเป็นงานสำคัญพอสมควรในการไปเยือนทีมสุพรรณที่มีกองเชียร์เป็นหมื่นนะฮะวางแผนไว้ยังไงบ้างครับพี่กลาง
ก็ต้องดูสถานการณ์ทีมสุพรรณอีกทีมหนึ่งที่ เรียกว่าดีเลยล่ะตอนนี้ดีมากเลยอยู่ใน top five แล้วก็แฟนบอลให้การสนับสนุนเยอะนะครับไปเยือนบ้านเขาไม่ใช่งานง่ายแน่นอนแต่อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ก็นักเตะก็ได้หมุนเวียนออกมาพักนะครับถึงจะมีเกมกลางสัปดาห์ผมคิดว่านักเตะหลายคนเนี่ยนักเตะตัวหลักเนี่ยอยู่ในฟอร์ม ที่ค่อนข้างดีด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโก้ไม่ว่าจะเป็นปักไม่ว่าจะเป็นดักโน่ไม่ว่าจะเป็นแปะรวมถึงแนวรับวันนี้ก็เห็นว่าก็มีข้อผิดพลาดน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงจะเป็นเกมที่ยากแต่คิดว่าเราไปเยือนเราก็ไปเยือนได้เต็มสูบในผู้เล่นที่ 100% ผมก็ไม่กลัวทีมไหนเหมือนกัน
แต่วันนี้ก็เห็นนะฮะว่ากองเชียร์ก็ยังเข้ามาถึง 9,000 กว่าคนถึงแม้ว่าฟอร์มก่อนหน้านี้จะดูสะดุดบ้างก็ยังให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณกองเชียร์นะครับพี่กาว
ครับก็ เรามีทุกวันนี้ก็เพราะมีเรากองเชียร์นะครับคอยสนับสนุนคอย support เราทำให้นักเตะเรามีแรงที่จะเล่นทำให้นักเตะเรา กลับมาได้ในหลายครั้งที่เราจวนเจียนก็เรากองเชียร์นี่ครับเพื่อคอยให้กำลังใจนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็แมตช์หน้าอย่าลืมนะครับเราอย่าไป เราถึงเราจะไปเยือนเขาแต่กองเชียร์เราไปผมเชื่อว่ากองเชียร์คุณภาพกองเชียร์ของเรากองเชียร์คุณภาพของเมืองทองสามารถได้เปล่งเสียงในสนามนั้นไม่แพ้เขาแน่นอน
ก็คือลูกที่ 3 ใน TPL แล้วก็ลูกที่ 4 ของ SCG Muangthong United เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจที่สามารถทำประตูได้ แล้วก็ชื่นชมเพื่อนๆทุกคนในทีมที่ เล่นกัน แล้วก็เล่นกันด้วยความตั้งใจ แล้วก็ผลงานออกมาดี โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเราทำกันได้ดีมาก เพียงแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเราจบ เราทำสกอร์เราจบประตูยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ ครึ่งหลังเราก็สามารถเล่นได้ดีเหมือนกันครับ
จริงๆปลาทูสมุทรสงครามเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเกิน3ลูกแล้วก็แพ้ยากพอสมควรวันนี้เขาก็มาเน้นรับได้ดีนะต้องให้เครดิตเขาด้วย
ครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับดี เสียประตูน้อยครับ แล้วก็ทำให้เราเล่นยากขึ้น แต่รู้สึกว่าวันนี้เราใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยครับ
จังหวะที่ได้ประตู3คนเท่านั้นเป็นการทำที่สวยงามมาก แล้วคิดยังไงจังหวะมง
ก็จังหวะโหม่งก็
คล้ายๆกวางโจว
เหมือนครับ ก็เหมือนพี่โก้ถวายพานมาให้อะครับ ก็โหม่งให้แบบว่ามงทำที่ทางเฉยๆครับครับ
ครับพอเข้าเป็นประตูและเปลี่ยนตัวออกมีกองเชียร์ตะโกนสราวุธมาสุขดังมาก
ครับ
ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
ก็ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนด้วยที่ช่วยส่งและ เสียงเชียร์มาให้กับผม รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับผม
ครับช่วงท้ายเกมเราอาจจะเพลาเกมรุกลงหน่อยเพื่อว่ากลางสัปดาห์มีสุพรรณบุรีรออยู่นะทำให้ ด้วยความใจสู้ของปลาทูเขาทวงมาได้1ลูกนะเสียดายเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไร3 คะแนน
ครับ ก็ครับก็เสียดายพอดีช่วงนั้นก็ขาดสมาธิกันไปนิดนึง แล้วก็จะเห็นนะว่าลีเจ็บด้วย ออกมายืนด้านข้างแล้วก็พี่มงออกไปยืนเซนเตอร์ จะเห็นว่าลีเจ็บด้วยก็เลยแบบ
จังหวะนั้น
ครับ เราก็เลย เสียประตูไปเสียสมาธิไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทุกคนทำได้ดีแล้วครับวันนี้ครับ
ทุกวันนี้ทุกคนเริ่มจับตามองสราวุธมาสุขแล้วเป็นปีกที่มีความเร็วเขาประกบแน่นทำให้เล่นยากขึ้นไหม
ครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเล่นยากขึ้น
ใช่ไหม
เล่นยากขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าจะมีคนพอมีหนึ่งก็มีสองมาซ้อนตลอด ครับ ก็ผมก็ต้องทำงานพัฒนาตัวเองให้ทำงานให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
นะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ครับ ก็อยากจะขอบคุณ กองเชียร์ของเมืองทองทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ที่มาช่วยเชียร์ในวันนี้หรือว่าทางบ้านที่ดูทีวีอยู่ ก็ต้องบอกว่ามีส่วนช่วยเยอะที่ทำให้พวกเราทำผลงานออกมากันได้ดี แล้วก็อยากจะเชิญชวนคนที่ว่างตามไปเชียร์ที่สุพรรณบุรีในวันพุธนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ